สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้เราก็มาร้านกาแฟนะคะ ฟรีคาเฟ่นะคะตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ มากับแม่นกนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงมีห้องอุ้ยมีห้องส่วนตัวด้วยนะคะโอ้สวยนะคะดอกไม้
ฮะ เอาอะไรจ๊ะ
อ๋อ
รับอะไรดีคะ
อ่า
อ่า จะรู้ไหม
รับอะไรดีเอ่ย
นี่เอาจะดื่มอะไรอย่างเขาจะได้จด
เอาคาฟูกินแล้ว
ตอนนี้เราก็สั่งแล้วนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าเมนูนะครับ เรามากันหกคนนะฮะ
เอาคาฟู
สตรอเบอรี่
ฮะ
มาหกคนเราสั่งแค่ห้าอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวลงให้เป็น
ทำไมอ่ะ
ไปส่งดีกว่า
เอาจะเอาอะไรนะ
ช่องนี้อ่ะช่องนี้ยังไม่ได้เลยช่องนี้ยังไม่ได้เลยคุณเด็กเสิร์ฟคนนี้ดื้อจัง
ไม่ไม่เขารับออเดอร์ได้ครั้งละห้าเท่านั้นเขารับออเดอร์ได้ครั้งละห้า
เด็กเสิร์ฟคนนี้ดื้อบริการไม่ดีต้องหักเงินเดือนนะคะนี่เด็กเสิร์ฟคนนี้นะคะโอ้ยนี่มาจากช่องไหนเนาะนี่
เอากระดาษแล้วก่อน
ด้านใน
เอ๊ะหมอนสั่ง
ด้านใน
นี่นะคะนี่นะคะตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะร้านหรูมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะใครอยากมาก็มาได้นะคะยินดีต้อนรับนะคะโอ้ร้านสวยมากเลยนะคะเนี่ยชอบอันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะมีดอกไม้มีนี่สวยมากเลยแกะสลักด้วยนะคะนี่นี่นะคะโอ้สวยสวยมากเลยนะคะนี่โอ้ยนี่น่านั่งเลยนะคะนี่พัดลมแบบเขาเรียกพัดลมอะไรนะคะนี่ที่นั่งสวยเลยนะคะพอดีไม่ได้เอาขากล้องมานะคะก็เลยก็เลยไม่ได้ดูยายเข้าไปในเฟรมด้วยนะคะลืมขากล้องไว้อยู่ในรถนะคะนี่นะคะตกแต่งร้านได้สวยมากเลยนะคะตอนนี้นะคะร้านหรูน่านั่งนะคะน่ามาทานกาแฟที่นี่อ๋อมีเค้กด้วยนะคะใครจัดวันเกิดก็มาจัดที่นี่ได้นะคะมีเค้กหลายชนิดเลยนะคะมีส้มนะคะมีสตรอเบอรี่ด้วยมีมะพร้าวสดเค้กน่าทานมากเลยนะคะ สวยๆทุกนี่นะคะ
ยัง
จะกินอะไรก็สั่งค่ะแก้วเลยนะ
เออเธอน่ะมันลีลาทุกอย่างนั่นแหละ
ยายก็ไปยืนสั่งเองเลยจบ
โอเคโอเค
เออตัวเองอะชอบทำลีลาอยู่
แค่นั้นแหละ ไม่ต้อง
ไม่ต้องจบก็ได้
คนสวยค่ะบอกงี้สิ
สวยสิอย่างนี้เดี๋ยวใจเย็นๆนู่นเด็กเสิร์ฟมาแล้วค่ะ
อ่าคนสวยค่ะบอก คนสวยอ่ะก็พูดอย่างนี้จบ
แม่เด็กเสิร์ฟมาแล้วนะคะ
เจอเสื้อลาย
ใส่เสื้อลายทะเลด้วยนะคะนั่นน่ะ
เป็นมาจากจาเมกาเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาเขาเสื้อตัวนี้เขาแลกกับคุณลุงด้วยนั่นน่ะ เขาให้คุณลุงนะแต่เธอขอแลกขอแลกเดี๋ยวนั้นเลยค่ะเขาชอบ
ถ้าลุง
แล้วเสื้อเสื้อที่เขาให้คุณลุงไปก็ถูกสเปคกับคุณลุงลุงคุณลุงใส่หล่อมากเสื้อตัวนั้นนะที่เขาแลกกันนะ มันมันเหมาะกับคุณลุงเสื้อตัวที่เขาให้อะ อันนี้ก็เหมาะกับเขา
รู้เขาแลกกัน แลกตั้งนานแล้ว
<laughs> ใช่
โทรตามอยู่แล้ว
นี่มาแล้วนะคะ
ใครโทรตาม
สั่งให้ด้วยนะคะ
ทะเลาะกันทั้งวันนั่นแหละ
ส่วนเมนูเครื่องดื่มนะก็ มีหลากหลายให้ท่านเลือกนะพี่เสือสั่งไปแล้วนะเมื่อกี้นะ สตรอเบอรี่มัทฉะ นี่นะน่ารับประทานมากนะ เมนูนี้เจ็ดสิบห้าบาท ชาพีชนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกนิดนึงนะคะ อันนี้ทางเข้านะคะ ก็ต้อนรับอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมี นี่ดอกคูณใช่ไหมคะ แต่สวยมากเลยนะคะนี่ประตูเข้าด้านหน้านะคะนี่ สวยงาม เข้ามาปุ๊บก็เย็นสบายนะคะนี่ ฝั่งโน้นก็จะมีเครื่องเงินด้วยนะคะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องเงินเป็นร้านเดียวกันนะคะ เป็นเจ้าของเดียวนะคะนี่ อันนี้ประตูเลื่อน มาทางนี้ก็จะมีเสื้อผ้าแบบคลามนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะมีเครื่องเงินขายนะคะ ของแท้เลยนะคะ ก็จะมีผ้าถุงลายคามด้วยนะคะ เครื่องเงินสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ สมมติว่ามาทานกาแฟก็แวะมาดูเครื่องเงินได้ที่นี่นะคะ มีหลายรูปแบบนะคะ โอ้มีกระเป๋าด้วยนะคะ มีสร้อยคอ มีสร้อยแขนด้วยนะคะ เส้นเท่าไหร่คะนี่
อะไรคะ
สร้อยคอ
เป็นน้ำหนักค่ะ
อ๋อเป็นน้ำหนักเลยใช่ไหมอ๋อเป็นน้ำหนักนะคะ
ค่ะเป็นน้ำหนักค่ะ
โอ้ยชุดก็สวยนะคะผ้าคามนะคะ ผ้าคาม สวยมากเลยนะคะตู้ทางนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าร้านคามนะคะ นี่นะคะ โอ้ หน้าร้านเข้าโอ้สวยมากอลังการนะคะ โอ้นี่ไง สามศูนย์เก้าหรอ หมู่สิบเอ็ด สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ